ครับเมื่อนี้ มางานอันบวชนาค ของลานเคยครับผมมื้อนี้ มีแขกมี ญาติพี่น้องมา ซอยงานพี่น้อง เดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่งข้างหน้ากันนะ นะคนนะ ดีท่าเนี่ยคุณหมาเอ้ย ครับผม นี่ครับเป็นพิธี บวชนาคของชาวอีสานเฮาครับผม เดี๋ยวนะ ผูกแขนนาคจังหน่อยก่อนพี่น้อง มาพี่น้องผูกแขนนาคนำกัน <laughs> ผูกแขนนาคครับผม เป็นตามประเพณีตามที่ตามคลองชาวอีสานเฮาแหละพี่น้องเลย เชื่อบ้านขอท่านพี่น้องเอ้ย คุณเมื่อกี้ยังรับ รับ เป็นตามที่ตามคลองพี่น้องเลย ตามประเพณีชาวอีสานเฮาเฮ็ดมาหั่นแหละพี่น้อง มีญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง มาผูกแขนนาคเพิ่นเว้า บ่แม่นนาคในน้ำนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นสิไปบวชนาคพี่น้องเอ้ย
อันจะรู้จักเวลาบวชเวลาไหน คนเพิ่นก่อนเพิ่นไปนั่นแหละเวลาบวช
เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้อง
เวลาไหนบัดต้องมัน
เลาะเบิ่งทางนอกพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ด
เขาบวชจะสร้างเที่ยงก็ได้
อาหารการกินแขกไปไทยมา ญาติพี่น้องมาซอยการซอยงาน นี่แหละครับ ประเพณีชาวอีสานเฮา มีอาหารการกินครับผมถ้าไว้ต้อนรับแขก มีทอดไก่ ตำมะฮุ่งอาหารหลายอย่างพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดแน่ปานใดพี่น้องเฮ็ด เอาแต่พี่แต่น้องมาผูกแขนธรรมดา อันนี้แม่นาคเนาะครับเนาะ แม่เฒ่านาค <laughs> ว่าผิด <laughs> อันนี้แม่เฒ่านาคครับผมอันนี้ <laughs> ว่าผิดว่าผิด <laughs> แม่เฒ่านาคเพิ่นเว้า แม่เฒ่านาคเพิ่นนั่นลูกนาคเพิ่นนั่นได้ บวชนาคแล้วเพิ่นดีใจครับเอาสู้ๆนะครับ <laughs> ครับผมอาหารถ้าไปอัน ให้แขกพี่น้องเลย แขกไปไทยมาเพื่อก็ได้กินอาหารเข้า
พี่น้องบ้านกงสีเอาม้วนแน่ ไปดูแล้วก็คือหมุนแล้วกัน
ผูกแขนเอานาค บ่ได้เฮ็ดใหญ่บ่ได้เฮ็ดโตดอกพี่น้องเฮ็ดธรรมดาเฮ็ดเอาพี่เอาน้อง เฮ็ดนำพี่นำน้อง จักหน่อยก็สิได้แห่นาคพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งถนนนาคไปเด้อพี่น้องเด้อ
จากใดเท่าใดคุณเด้ออันนี้ก็ได้เอาสาธุ
หลังจากผูกแขนนาคแล้วเพื่อก็
เอา ขอบคุณคำคุณเอา
เฮ็ดตามประเพณีฮดน้ำออกน้ำมนต์พี่น้อง
เรียบร้อยเอาพายผูกแขนไปหายาพ่อใหญ่คุณเด้อในคนละวัดเด้อ
ถอดแล้วเอามาพี่เด้อ <laughs> ครับผมหลังจากผูกแขนนาคแล้วเรียบร้อยก็ พากันมากินข้าวกินน้ำครับผมเดี๋ยวจักหน่อยก็ สิได้พากันแห่นาคจักหน่อยพี่น้องเอ้ย หากจะเพิ่นสิแห่ไปบ้านใดดอกถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นสิแห่เนี่ยโอ้ไปบ้านบอนบ่ยาย แห่ไปบ้านบอน เอาถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิแห่แนวใดเฮ็ดแนวใด เฮ็ดตามประเพณีตามฮีตตามคองเฮาหลังจากอิ่มข้าวอิ่มน้ำแล้วก็ได้พี่น้อง ครับผมนี่กำลัง นาคกำลังเตรียมตัวครับผม ญาติพี่น้องกำลังมากำลังเตรียม กำลังสิแห่นาคครับผม
บ่ยาคู
ญาติพี่น้องกับโบราณไปแล้วครับเอา ระหว่าง10ว่าง20 30นี่ละคนอันไปนำแห่นาคก็ได้ กำลังเตรียมตัวพี่น้องกำลังเตรียมตัว กำลังขึ้นนาคกำลังขึ้น กำลังไปกำลังขึ้น กำลังเตรียมตัวพี่น้องเฮ็ดตามพี่ตามคอง อันนี้ญาติไปนำ ไปพี่น้องไปเที่ยวนำกันเพื่อมวยไปเที่ยวว่าพิษไปแห่นาคนำกันพี่น้อง ไปแห่นาคนำกันนะพี่น้องเด้อ
มันไผ
ครับผมนาคกำลังออกเดินทางพี่น้อง นาคกำลังจะเดินทาง
ผู้ใหญ่
ไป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 
บัวบีบแต่เอา
ไปแล้วนาคไปก่อนแล้วพี่น้องเฮาตามหลังนาคไป มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าทางนาคไปนี่ไปทางใดพี่น้อง ใครเคยเห็นอยู่บ่ครับผมนาค
อีควงเคยนั่งแนมทางอยากไปนำ
ว่านาคสิไปทางใดมาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปแล้วมันบ่อยู่ซื่อ
ทางนาคเดิน ต้องรอจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
ๆไป พ่อไม่ใหญ่ไปดำ
ในซอยบ่ พ่อแม่
ฮะ
ในซอยบ่ครับ
แต่เจ้านั้นลูกน้องเขามากัน
โมเมนต์เลยเนาะมันก็บ่คักเนาะมันเนี่ย
มันบ่ค่อยขับเลยโดด ที่ได้รถเจปูยังไม่ได้ไป
อันนี้ก็ไปกันครับนี่ไปนำนาคก็ได้นี่ก็ได้ เดินตามนาคไป
มีแต่เสียงเพลง
เดี๋ยว
จ้ะ มีแล้วเสียงเพลงนะ
เดี๋ยวถ้ารีบรอ ได้
ไว้มึงบ่นั่งฟินคุณมงเป็นวินนั่งฟินด่าหน้า
เป็นวินได้
มึงบินมึงอย่าพวกมาหากูนะ
มาพี่นั่งตั้งยาย
เออเอาโตแบบนี้แห่งเจ๊กแล้ว
เออ
นั่งเลยพวกยกมึงก็ได้
เป็นบ่นั่ง
อย่าเบิ้ง มึงจะระวังมึงจะทำเองเวลา
ครับ นี่แหละนี่
มาเบิ่งเส้นทางนำกันพี่น้องว่าเส้นทางนาคไปบ้านใดพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคันน่ะกำลังตามมา ตามนาคมาสามคันพี่น้อง รถมาล้างได้พี่น้อง รถมา
โอ้ดอก
หน้าปังได้หนิเนาะ
กำลังกางร่มนาคพี่น้องเอ้ย กางแล่นรถบ่ได้ นาคอันร่มสิปลิว
เด็กก็ได้
เห็นบ่พี่น้องวิว
ส่งวิว
ข้างหลังก็ตามมาสาม
ข้าวเรือง
ถ่ายข่าวเหลือง
สามคันพี่น้อง ข้างหลังมาก็ได้ สองคัน สามคัน
รถคันนั้นมีแต่เด็ก
โอ้ หลายคันอยู่พี่น้อง นำหลังมา แสดงฮอดบ้านเพิ่นแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านเพิ่นแล้ว ทางนาคเดิน ตามนาคมาพี่น้อง
เป็นร้านทรายอันเรียนภาษา อันมันอย่างขี้เกียจเฮานะ อะไรขี้เกียจเนาะ
เยี่ยม
<laughs> เรียนภาษาลาว
เลี้ยวแล้วพี่น้องเลี้ยวแล้ว
แม่อะไรขี้เกียจ
นาคบ่จักทางไปบ่สงสัยสิหลงทางพี่น้องเลย
เนี่ยแล้วอีซอยก็นำหน้าอีซอยเดินหนังข้างหน้า
ว่ามันหูจักเลี้ยวทางวัดอันเส้นตัวไหนเนาะยาแม่พันดอก
แล้วเฮาบ่เคยมาวัดเขา
มาดู
ไปรถจริงๆก็อ้อมบ้านเขา
ตามนาคมาพี่น้องตามนาคมา
มาตั้งแต่ยังน้อย มาเข้ามานะมาปีกาย
ใครบ่เคยเห็นนาค มาแล้วมาเด้อพี่น้องนะมาเบิ่งว่านาคเดินไปทาง้ใด
จานมงคลเด ข้างบนก็เห็นเดี๋ยวข้างบนมันเป็นในสิ ข้างมือหัน
นะมานำหลังมาเด้อพี่น้องเด้อขยันหลงทางฮะ หลงทางได้พี่น้องเอ้ย เฮ้อแซงนาคแล้วบาดนี้พี่น้อง แซงนาคแล้ว
โอ้ ไทยอันนี้ น้อยไปแล้วซอยมาค่ะ กำลังคุยเปิดเพลง
ค่ะนี่ร้านค้าบ้านเพิ่นครับพี่น้องเนี่ย ร้านค้าร้านขายบ้านเพิ่น นี่บ้านบอนพี่น้องเดี๋ยวผมยังสิพาพี่พาน้องเลาะอยู่เจ็กเสื้ออยู่พี่น้องเลย บ้านบอนเนี่ย ครับผม รถนาคกำลังเข้ามาพี่น้อง รถนาคกำลังเข้า มีญาติพี่น้องนะครับโบราณแล้วครับผมเฮ็ดพ่อให้มันแล้วเฮ็ดแล้วคลองครับผม โอ้หลายคันอยู่พี่น้องมาหลายคันอยู่ หลายคันอยู่ หลายคันเติบ นะครับผมบรรยากาศพี่น้องบาดนี้ ดูบรรยากาศว่าญาติพี่น้องเพิ่นมาหน่อยมาหลายเท่าใดเพิ่นสิพากันแห่นาคอ้อมโบสถ์พี่น้องบาดนี้ ยายมาแต่บ้านใดครับเนี่ยครับ พาได้มาแต่บ้านใดครับ
เบ๊ะจะย่อยลงรถเดือดร้อย
นี่นะครับ วัดเพิ่นที่เพิ่นสิมาบวชพี่น้อง วัดเพิ่นสิมาบวชอยู่นี่แหละ
มีแต่พวก สว ได้กันหลัง
หลายอยู่นะพี่น้องเอ้ย คนมาหลายอยู่นะ คนมาหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปนั่งรถบ่ได้
เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้สิ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะได้เอานาคแห่อ้อมวัดพี่น้องเอ้ย
มีหล่ออยู่วะ มีหล่อวะ
เออ เอาดนตรีนี่แหละแห่